ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความร่วมมือนะครับระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับโดยได้มีการเปิดฉากกิจกรรม Goodwill Game สองพันยี่สิบห้า นะครับ Thailand Malaysia โดยนักกีฬาสองชาติร่วมประชันอย่างยิ่งใหญ่เชื่อมมิตรภาพสองประเทศนี้ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศในพื้นที่สนามกีฬามหาราชอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพลศึกษาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการเพื่อสร้างเสริมสร้างเสริมความสัมพันธ์ไทยมาเลเซีย หรือว่า Goodwill Game Thailand Malaysia สองพันยี่สิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ดาโตการุดดิน บินมุฮัมมัดนุร รองมุกด้านกีฬาและกิจการเยาวชน ผู้แทนฝ่ายมาเลเซีย ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติทั้งสองประเทศเข้าร่วมอย่างคับคั่งนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสนับสนุนงบประมาณให้จังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการออกกำลังกาย สร้างสุขภาวะที่ดีให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัด songkhla พร้อมทั้งเสริมสร้างมิตรภาพและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์และส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างไทยมาเลเซียอีกด้วยครับ
ค่ะการแข่งขันประกอบด้วยกีฬา เจ็ด ประเภทด้วยกัน ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ โดย Goodwill Game Thailand Malaysia สองพันยี่สิบห้า จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างมิตรภาพ และความร่วมมือระหว่างสองประเทศ และนำไปสู่ประโยชน์ทั้งด้านกีฬา การท่องเที่ยว วัฒนธรรม และเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ